สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ และแม่หมอก็ขอสวัสดีนะคะ ในท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องของเราเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พี่คิม 563 Channel ค่ะ และคลิปนี้จะเป็นคลิปทำนายดวงชะตารายปักษ์นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกปักษ์แรกนะคะนับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 กันยายน ปี 2567 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกรกฎนะคะ หรือจะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคม โดยประมาณนะคะ ก็สำหรับวาสนานะคะ ดวงชะตาของชาวกรกฎเนาะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนนี้นะคะ ก็แน่นอนเนาะว่าสิ่งที่น่าจะโดดเด่นนะคะ ช่วยหนุนดวงชะตาของคุณ ให้เฮงให้ปังให้พบกับความสมหวังนั้น ก็จะยังเป็นดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะ และสำหรับดาวอาทิตย์นั้นจะโคจรเข้มแข็งนะคะ เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีสิงห์ไปจนถึงประมาณวันที่ 16 กันยายน และตรงนี้ก็จะส่งผลหนุนนำให้ชาวกรกฎคะ คุณยังมีเกณฑ์มีโอกาส ที่ดวงการเงินของคุณจะได้พบกับความมั่งคั่ง ความมั่นคง หลายคนจะมีรายรับที่เพิ่มมากขึ้น และใครที่ทำธุรกิจนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ขายด้วยแสงแห่งดาวอาทิตย์นี้แหละค่ะ จะช่วยส่งผลนะคะ ทำให้รายรับหรือว่ายอดการขายของคุณ จะปังเกินกว่าความคาดหมายนะคะ จะค้าขายดี จะมีกำไรเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำนะคะ เพราะนอกจากดาวอาทิตย์แล้วคุณจะมีดาวพุธนะคะ ที่เป็นตัวแทนของการพูดการเจรจา การค้าขาย โคจรอยู่ในเรือนการเงินด้วยเช่นกันค่ะและดาวพุธนะคะ จะโคจรได้มาตรฐานที่โดดเด่นเนาะ เป็นทั้งมหาจักร เป็นทั้งอุจจาวิราช และก็ยังเป็นราชาโชค นั่นก็แปลว่าคำพูดคำจาจะพารวยนะคะ ปากจะเหนียวทรัพย์เหนียวเงินเข้ากระเป๋า ดังนั้นเนาะชาวกรกฎ การพูดจาดีๆหวานๆพูดให้โดนใจฝ่ายตรงข้ามเข้าไว้นะคะ จะทำให้เงินทองผลประโยชน์หลั่งไหลเข้ามาและนอกจากรายได้นะคะ ผลประโยชน์ที่ส่วนหนึ่งจะมาจากความขยันขันแข็งนะคะ ความตั้งใจทำงานของคุณแล้ว ชาวกรกฎก็ยังเป็นลัคนาราศีที่มีโอกาสจะได้โชคลาภแบบไม่คาดคิดนะคะ จะมีลาภลอยเข้ามา เพราะคุณนั้นยังมีดาวพฤหัสบดีดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่โคจรโยกหลังลัคนาเกิดนะคะเรียกว่าจะคอยกระตุ้นผลบุญให้ทำงานทำให้เจ้าชะตานะคะจะมีลาภลอยจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่อยู่บ่อยๆด้วยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะชาวกรกฎสำหรับในช่วงนี้ค่ะดาวพระเกตุนะคะจะยังโคจรอยู่ในตำแหน่งอรินะคะนั่นก็แปลว่าขณะที่เราสุขเราสมหวังนั้นคุณเองนะคะก็จะมีคนที่เข้ามาจ้องอิจฉาริษยาจ้องใส่ร้ายทำลายคุณด้วยเช่นกันและตรงนี้นะคะแม่หมอก็ขอให้คุณจงเพิ่มความระมัดระวังกันให้ดีด้วยนะคะส่วนดาวเสาร์ค่ะดาวใหญ่อีกดวงนะคะที่ยังโคจรถอยหลังอยู่นั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวกรกฎนะคะจะมีความคิดมากคิดเยอะจะมีความฟุ้งซ่านนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรักคนรักอยู่เสมออย่างไรก็ตามค่ะชาวกรกฎ ในช่วงนี้นะคะด้วยความที่เราดวงปังดวงเฮงในเรื่องของการเงินนะคะและถ้าหากคุณเป็นคนที่โชคดีนะคะมีลาภมีผลมีเงินทองเข้ามามากๆนั้นก็เป็นไปได้ว่าจะมีคนที่หวังผลประโยชน์แฝงเข้ามาด้วยค่ะดังนั้นเนาะก่อนที่เราจะไปยื่นมือให้ความช่วยเหลือใครก็ตามขอให้คุณจงคิดเยอะๆนะคะแล้วก็พยายามใคร่ครวญให้ดีนะคะว่าตัวคุณกำลังจะช่วยเหลือมิตรสหายหรือว่ากำลังจะช่วยศัตรูเพราะว่าถ้าหากเราเสียเงินมันไม่เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเราจะต้องไปเสียความรู้สึกเสียใจตรงนี้ต่างหากนะคะที่จะเป็นบาดแผลฝังใจทำให้คุณไม่สามารถลืมได้สักทีนะคะ ดวงการงานสำหรับดาวการงานของชาวกรกฎนะคะก็ต้องยอมรับค่ะว่าในช่วงนี้จะโคจรเป็นวินาศกับดวงชะตาจึงส่งผลให้ตัวของคุณนะคะมันจะมีความรู้สึกขี้เกียจจะหมดไฟในการทำงานหรือมักจะมีความเบื่อหน่ายท้อแท้เกิดขึ้นและแม่หมอก็แนะนำนะคะว่าชาวกรกฎนั้นควรจะฝืนสู้นะคะพยายามอดทนทำอย่าได้ท้อถอยเพราะว่าดาวการเงินของคุณเคลื่อนตัวอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วถ้าเราไม่คว้าโอกาสนี้นะคะไม่ขยันขันแข็งกันในตอนนี้นะคะเงินที่หวังว่าจะได้นั้นก็อาจจะหลุดลอยไปได้เช่นกันค่ะพยายามยึดคตินะคะยิ่งขยันก็ยิ่งรวยเอาไว้ก่อนนะคะแต่ถ้าใครเนาะที่ทำงานออนไลน์นะคะทำงานทางไกลนะคะทำงานต่างประเทศอยู่แล้วก็นับว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ดวงเปิดดวงปังนะคะเพราะว่างานที่คุณทำอยู่จะมีผลตอบรับที่ดีเกินคาดนะคะเช่นถ้าหากคุณเป็นคนที่ทำคอนเทนต์ในโซเชียลนะคะก็นับว่ายอดวิวจะดีนะคะโฆษณาจะเข้าเยอะและชาวกรกฎนั้นนะคะก็ขอแค่คุณอย่าได้ขี้เกียจเป็นพอนะคะสิ่งดีๆความสำเร็จมันก็จะมีเข้ามาและใครเนาะที่คุณจะต้องใช้คำพูดคำจาในการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นนักบรรยายเป็นพิธีกรเป็นพ่อค้าแม่ค้า อาจจะต้องระวังการที่เราไปพูดทีเล่นทีจริงนะคะการที่แซวคนนั้นคนนี้เพราะมันจะมี feedback ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณได้นะคะ ดวงการเงินสำหรับสถานะทางการเงินของชาวกรกฎในช่วงนี้ก็ถือว่าจะเข้มแข็งและก็เฮงปังที่สุดในบรรดาผู้คนทั้ง 12 ราศีเลยนะคะเพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจะโคจรเสวยมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีไปจนถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะและคุณยังมีดาวพุธนะคะโคจรเป็นราชาโชคร่วมอยู่ด้วยก็ยิ่งจะช่วยหนุนส่งให้การหารายได้นะคะผลประโยชน์ของคุณจะมีเข้ามาแบบทวีคูณค่ะการเจรจาการต่อรองการค้าการขายก็มีเกณฑ์จะสำเร็จจะมีโชคลาภจะมีเงินเข้ามาแถมชาวกรกฎนั้นนะคะก็จะยังได้รับโอกาสที่ดีจากดาวพฤหัสที่โคจรโยกหลังอยู่นะคะหนุนส่งให้คุณนะคะมักจะมีลาภลอยนะคะจะมีโชคแบบฟลุกๆจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่เสมอรวมไปถึงนะคะเงินก้อนใหญ่ที่หวังเอาไว้นะคะถือว่าช่วงนี้หลายคนก็จะได้หยิบจับนะคะจะได้คว้าเอาไว้ทันและก็ยังสามารถที่จะแบ่งเงินที่หาได้นะคะบางส่วนก็จะได้ไปใช้หนี้ใช้สินที่มีและบางส่วนนั้นก็จะได้แบ่งปันให้กับคนในครอบครัวนะคะภาพรวมการเงินมั่นคงดีค่ะชาวกรกฎแต่คุณก็จะต้องขยันนะคะอดทนทำงานหาเงินควบคู่กันไปด้วยนะคะ ดวงความรักสำหรับดาวเสาร์นะคะที่โคจรถอยหลังอยู่ในตำแหน่งมรณะนั้นก็ยังจะส่งผลเนาะให้สถานการณ์ความรักของคุณจะยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะเรียกว่าชาวกรกฎก็จะยังมีความทุกข์ใจกังวลใจจะอึดอัดใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือก็เป็นไปได้เนาะว่าเรื่องเก่าๆคนเดิมๆจะหมุนเวียนกลับมาบั่นทอนคุณอยู่เสมอบางครั้งบางทีนะคะคนรักก็ไม่เป็นอย่างที่หวังนะคะยิ่งดาวถอยหลังแบบนี้นะคะก็อาจจะทำให้หลายคนนะคะจะได้รับข่าวคราวข่าวสารเกี่ยวกับแฟนเก่าคนรักเก่าๆก็ได้ค่ะส่วนคนที่ยังโสดนั้นนะคะระยะนี้ดวงดาวก็ไปชุมนุมกันให้ผลประโยชน์ทางการเงินกับคุณอยู่นะคะดังนั้นแม่หมอแนะนำว่าโฟกัสในเรื่องของการหาเงินหารายได้สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองก่อนจะดีกว่าเพราะถ้าหากคุณพยายามฝืนไปคบใครในตอนนี้ก็ยิ่งจะทำให้คุณพบกับความทุกข์หนักมากกว่าเดิมนะคะ ดวงสุขภาพก็สำหรับสิ่งที่ชาวกรกฎจะต้องระวังนะคะช่วงนี้คือคุณนั้นมีโอกาสจะบาดเจ็บนะคะจะเจ็บป่วยจากที่ทำงานหรือว่าการทำงานก็ได้ค่ะและก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคภัยนะคะที่เกี่ยวกับระบบการย่อยอาหาร อาหารไม่ย่อยนะคะ บางทีเราทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะคะมีความเครียดจนเกินไปสิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณนอนไม่หลับนะคะจะมีความเครียดจนร่างกายทรุดโทรมได้ประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตานะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกปักแรกของเดือนกันยายนปี 2567 นะคะเอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือถ้าหากในท่านใดค่ะที่คุณใจดีกว่านั้นนะคะจะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะด้วยการกด Donate Super Thanks นะคะหรือว่าจะเขียนคอมเมนต์ทักทายแนะนำติชมให้กำลังใจแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องพี่คิม563 Channel ด้วยนะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ